Toyota Vios ปี 2026 มาพร้อมคุณค่าที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในกลุ่มรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด ด้วยดีไซน์ทันสมัยความปลอดภัยที่อัปเกรดและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีกว่าเดิม การออกแบบภายนอกดูเฉียบคมขึ้นเส้นสายสะอาดตากระจังหน้าใหม่และไฟเลดที่ช่วยให้รถโดดเด่นบนท้องถนนมิติของรถใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อน โดยมีความยาวประมาณ 4,420 มิลลิเมตร กว้างราว 1,730 มิลลิเมตร และสูงใกล้เคียง 1,475 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อประมาณ 2,550 มิลลิเมตร ทำให้ห้องโดยสารกว้างขึ้นและนั่งสบายมากขึ้น ใต้ฝากระโปรง Vios มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลัก 2 แบบ รุ่นแรกคือเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Dual VVTi 4 สูบ DOHC ให้กำลังประมาณ 107 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดราว 140 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT อีกทางเลือกคือเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรกำลังประมาณ 99 แรงม้า และแรงบิดราว 123 นิวตันเมตร โดยมีเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะให้เลือกตามรุ่นเช่นกันด้านความประหยัดน้ำมันดีกว่ารุ่นเก่า ด้วยน้ำหนักที่เบาลงชุดขับเคลื่อนที่ปรับปรุงใหม่และอากาศพลศาสตร์ที่ลื่นไหลขึ้น ภายในห้องโดยสาร Vios ได้รับการอัปเกรดทั้งความสบายและเทคโนโลยี หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้งแบบมีสายและไร้สายขึ้นอยู่กับภูมิภาคและเกรดเสียง ระบบเสียงคุณภาพสูงขึ้นพร้อมลำโพงหอลายจุด Interface ใช้งานลื่นไหลขึ้นชุดมาตรวัดมีหน้าจอ TFT หรือมิดที่แสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน วัสดุภายในมีคุณภาพการประกอบดีขึ้น ใช้วัสดุนุ่มในจุดสำคัญเบาะหุ้มด้วยผ้าที่หรูหรามีการตกแต่งสวยงาม และการเก็บเสียงดีขึ้นรองรับผู้โดยสารได้ 5 คนพร้อมพื้นที่ขาและศีรษะด้านหน้าที่กว้างขวางกว่าเดิม แม้พื้นที่เบาะหลังยังค่อนข้างจำกัดสำหรับผู้โดยสารที่สูง ด้านความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นของ Vios 2026 ถุงลมนิรภัยมาตรฐานเพิ่มเป็น 6 จุดพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพระบบเบรก ABS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและโครงสร้างป้องกันการชนที่พัฒนาดีขึ้น รุ่นท็อปอาจได้ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอยและกล้องรอบคัน 360 องศาเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็ดีขึ้น เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบเตือนออกนอกเลน การควบคุมและความสบายในการขับขี่ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน ช่วงล่างจูนใหม่ดูดซับแรงสั่นสะเทือนบนถนนขรุขระได้ดีขึ้น พวงมาลัยแม่นยำขึ้นให้ความสมดุลระหว่างความคล่องตัวและความมั่นคง ระบบเบรกตอบสนองได้ดีขึ้นมาพร้อมดิสเบรกหน้าแบบมีช่องระบายความร้อน และดิสหรือดรัมหลังขึ้นอยู่กับรุ่น ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดขายสำคัญ เหมาะสำหรับการใช้งานประจำวันหรือการขับขี่ในเมือง โดยรุ่นไฮบริดของ Vios คาดว่าจะมีวางขายในบางตลาดใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบ Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้กำลังรวมประมาณ 109 แรงม้า พร้อมแรงบิดราว 140 นิวตันเมตร เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ ทำให้ Vios ตอบโจทย์ยุคที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและข้อกำหนดใหม่ๆ Toyota Vios ปี 2026 เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถเชื่อถือได้ ดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบความปลอดภัยดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมันโดยไม่ต้องขยับไปเล่นรถที่ใหญ่หรือแพงกว่า การอัปเกรดด้านความสบายความหรูหราและฟีเจอร์ต่างๆทำให้รุ่นนี้แข่งขันกับคู่แข่งในตลาดซีดานได้อย่างน่าสนใจ จุดที่อาจเป็นข้อสังเกตคือพื้นที่ศีรษะเบาะหลังยังไม่กว้างพอสำหรับผู้โดยสารสูง ฟีเจอร์ท็อปบางอย่างต้องจ่ายเพิ่ม และบางตลาดอาจไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ครบทุกอย่าง โดยรวม Toyota Vios 2026 แสดงให้เห็นว่า Toyota จริงจังกับการพัฒนาซีดานที่คุ้มค่าเพื่อตอบโจทย์ความต้องการสมัยใหม่ สำหรับคนที่มองหาสมรรถนะพอดีความประหยัดความปลอดภัยและสไตล์ที่อัปเดตรถรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์หลายด้านได้อย่างลงตัว หากชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม JDMAUTOS เพื่อไม่พลาดรีวิวสเปคและฟีเจอร์ใหม่ของรถยนต์รุ่นล่าสุด